สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ จะมีพิเศษตัวนี้เป็นพวกเขี้ยวงานะครับนี่ครับ จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ จะมีสี่รายการนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ เนื้อหา หนึกนุ่มนะครับนี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จ นะครับมีมวลสารนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับนี่ครับ สมเด็จพิมพ์เส้นได้เก่าๆนะครับ มวลสารนะครับเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับนี่ครับด้านข้างนะครับ อันนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จ ฐานแซมนะครับ ด้านหลังครับ มีรอยเนื้อหลุดมี มวลสารนะครับ อันนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสามนะครับ สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมเก่าๆนะครับ นะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดน้ำเงินนะครับ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจวนรุ่น สายสิญจน์ไหมนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มนะครับ กระไหลทองนะครับ รุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มนะครับ สายสิญจน์ไหมนะครับ กระไหลทองนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นพระรอดนะครับ เป็นพระรอดเนื้อดินนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ หลวงพ่อทวดปีศูนย์แปดนะครับ หมายเลขหกนะครับ ดูตานะครับ เป็นเม็ดเม็ดกลมลึกเลยนะครับ ทวดวัดช่างให้นะครับ คมคมลึกๆเลยนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ พ่อเดิมก้นจานนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับก้นจานเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงนะครับหมายเลขแปดนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับต่อโค้ดนะครับ เป็นเหรียญมังกรนะครับหลวงพ่อเอียนะครับต่อโค้ดนะครับเก่านะครับเหรียญครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมๆชัดๆเลยนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเหรียญมังกรหลวงพ่อเอียนะครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น พระลีลานะครับนี่ครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็มีนะครับด้านหน้าก็มีนะครับแล้วก็มีรอยนิ้วมือกดนะครับ มีแร่ดอกมะขามทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อโต๊ะนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีสิบสองนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะครับปีหนึ่งสองนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระปิดตานะครับพร้อมเลี่ยมนะครับหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนี่ยมีตะกรุดนะครับหนึ่งดอกนะครับ เป็นยันนะครับ หมายเลขสิบสามเป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะหลังเข้าสารหินนะครับ เลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อ ฝาบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมนะครับนี่ครับ ปี สามแปดสามเก้านะครับเนี่ยครับ เล่มเก่าแล้วนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น รูปหล่อหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทองนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองเนื้อตะกั่วนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ หลังเป็นยันตะกร้อนะครับ สุดวัดกาหลงนะครับกระไหลเงินนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็น แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อทบเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อทบนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับเนี่ยครับ อย่างสวยนะครับตามซอก ยังมีน้ำทองนะครับนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ หลังตอกโค้ดรูปหมูนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับ ปีศูนย์แปดนะครับ หลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะครับนี่น่าจะเป็นอัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ จะเป็นเหรียญเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกระไรนะครับกระไรเงินนะครับยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นศิวลีนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ หล่อโบราณนะครับ นี่มีรอยเนื้อเกินนะครับ นี่แกะออกมาจากในเลี่ยมนะครับรอยแกะออกจากในเลี่ยมนะครับ ศิวลีเนื้อทองผสมหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับ เก่าๆเลยนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับดูนะครับมีมวลสารนะครับ ในเนื้อพระนะครับคล้ายๆผงยาเลยนะครับ ยี่สิบสามนะครับ เป็นปิดตาเก่านะครับ ยี่สิบห้านะครับเมื่อกี้ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อคูณครับอันนี้เนื้อเงินเลยนะครับ นะครับแกะมันจะในเลี่ยมนะครับเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับคูณ ลาภคูณเงินคูณทองเนื้อเงินนะครับ อันนี้ก็สามร้อยบาทนะครับนี่ครับแบ่ง ให้บูชานะครับ ยี่สิบเจ็ดเป็นเต่านะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ สภาพใช้นะครับเนี่ย เต่าหลวงปู่หลิวสภาพใช้นะครับ นี่ครับ ขนาดสึกยังคมอยู่เลยนะครับ ดูตานะครับดูนี่ครับคมอยู่นะครับวัดสนามเย้นะครับหลวงปู่หลิวนะครับ ออกวัดสนามเย้นะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญดวงดีนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับเนี่ย เหรียญดวงดีพร้อมกล่องนะครับนี่ครับ ผมเป็นเส้นๆนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นพระใหม่นะครับ เหรียญดวงดีนะครับพร้อมกล่องครับ เป็นกำมะหยี่นะครับแล้วก็ตอกโค้ดนะครับ สามสิบนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนนะครับรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ปีสี่เก้านะครับ นี่ครับทางหลวงพ่อปลุกเสกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนปีสี่เก้าพร้อมกล่องนะครับนี่ครับถอกโค้ดนะครับ แล้วก็มีหมายเลขนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับพร้อมกล่องนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นสิงงาแกะนะครับ สิงงาแกะ เลี่ยมเก่านะไม่ไม่ได้เลี่ยมนะครับสิงงาแกะเก่ามีจานนะครับ อันนี้เป็นงานะครับสิงงาแกะอันนี้หนึ่งพันบาทนะครับ สิงงาแกะ มีจานนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาหมายเลขสามสองนะครับเป็นคุดงาแกะนะครับ อันนี้ก็หนึ่งพันนะครับเป็นคุดนะครับแกะเป็นรูปคุดนะครับ อันนี้งานะครับเป็นงานะครับ คุดงาแกะนะครับนี่ครับ อันนี้ก็หนึ่งพันบาทนะครับ สามสามเป็น เขี้ยวเสือนะครับเป็นเขี้ยวนะครับไม่ใช่ไม่เป็นเขี้ยวแกะนะครับนะครับมีรูด้านบนนะครับเป็นเขี้ยวแกะนะครับมีจานนะครับ สภาพเก่าเหมือนกันนะครับ มีจานนะครับเป็นเสือ เสือเหลียวหลังนะครับหันหลังนะครับเนี่ยครับ อันนี้เอา แปดร้อยบาทนะครับ สามสี่นะครับเป็นรายการพิเศษเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็น ลูกประคำนะครับ พร้อมเหรียญนะครับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ พร้อมเหรียญรุ่นแรกนะครับปีสิบเอ็ดนะครับ ลูกประคำพร้อมเหรียญ รุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะนะครับนี่ครับก็เป็นประคำนะครับ เป็นสร้อยประคำนะครับนี่ครับแล้วก็มีเหรียญนะครับ นี่ก็ แปดร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ